สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการซ่อมนะครับอ่า iPhone เจ็ด Plus นะครับ อาการของเครื่องนี้คือ คลื่น Apple ติดดับนะครับ เสียบสายนะครับ กดกู้คืนนะครับ มันจะติด Error นะครับ นะครับ ตอน Restore นะครับ จะขึ้น Apple ขึ้นมานะครับ จะขึ้นแถบขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะเด้งที่หน้าจอ iTunes นะครับ ว่าติด Error นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จากเราทำการซ่อมเสร็จนะครับ ก็ นำเครื่องมา Restore นะครับ ก็ Restore เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับผม เมื่อประกอบเครื่องเสร็จนะครับ แล้วก็มาเช็คระบบต่างๆนะครับ หนึ่งคือซิมใช้งานได้นะครับ สัญญาณขึ้นนะครับ Wi-Fi สแกนเจอทุกย่านนะครับ นี่นะครับ ปุ่มสแกนนิ้วใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวลองสแกนนิ้วให้ดูนะครับ เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ สแกนนิ้วได้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เดี๋ยวยกเลิกก่อนนะครับ นี่คือกล้องหลังนะครับ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าใช้งานได้นะครับ ระบบตัดหน้าจอนะครับ ลำโพงต่างๆดังนะครับ จะเช็คระบบเสียงให้ดูนะครับ ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ งานซ่อม iPhone เจ็ด Plus นะครับ อาการของเครื่องนี้คือ ไอขึ้น Apple ติดดับนะครับ แล้วก็ Restore ติด Error นะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ ผมจะทำคลิปช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ให้ดูกันง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ หลังจากเข้าแอป YouTube แล้วให้เรากดที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ชื่อร้าน ทีทาม โมบาย นะครับ แบบบรรทัดแรกนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับผม เราจะเจอบรรทัดบนนะครับ ซ่อมมือถืออยุธยา by ช่างก้อง ทีทาม โมบาย นะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ จะเห็นนะครับว่ามีคลิปต่างๆที่ทำไว้นะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราเลือกวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPad Air หนึ่ง นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ วิธีการ ให้เราติ๊กติ๊กที่บรรทัดบรรทัดหัวข้อของของคลิปนะครับ จะเห็นช่องทางการติดต่อเด้งขึ้นมานะครับ ช่องทางการติดต่อหลักจะมีสองช่องทางนะครับ หนึ่งนะครับ ติ๊กไปที่ Inbox สอบถามนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ในลิงก์ก็จะเปิดเข้ามาใน กล่องข้อความของเพจร้านนะครับ สามารถส่งข้อความหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไปที่ลิงก์ของคำว่า ไลน์ นะครับบรรทัดสอง ไลน์ นะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ เปิดเลยนะครับ ข้อความจะส่งเข้ามาทางทาง ไลน์ นะครับ ส่งมาให้ผมโดยตรงเช่นกันนะครับ